สวัสดีค่ะทุกคนเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้หน้าหนาวเนี่ยคลิปทำกับข้าวจะเยอะมาก เพราะว่าไม่ค่อยมีกิจกรรมนอกบ้านเนาะ นี่วัตถุดิบมาจากสวนผักและป่าแถบนี้นะคะ อันนี้คือเห็ดผึ้งหวานอบแห้ง นี่เห็นสวยๆแบบนี้นะเกรดแบบนี้นะคะ ที่เขาขายกันทั่วไปในอิตาลีกิโลละเป็นหมื่นนะคะ ไม่หย่อนเลยนะ เป็นหมื่นจริงๆ เพราะว่ามันสวยมาก มันเป็นเห็ดอบแห้งใหม่เนาะซึ่งสีมันจะสวย ถ้ามันเก่าสักหน่อยแบบเริ่มไปปลายปีเงี้ยสีมันก็จะเข้มขึ้น แต่ความหอมก็จะเข้มขึ้นด้วยนะ ตอนนี้มันจะหอมแบบ หอมละมุนหอมนัวๆเนาะ แล้วก็นี่คือผักนะคะ เป็นผักจากสวนที่ไปเก็บมาจากคลิปที่ไปเก็บผักที่สวนที่กุ๊กไก่บอกว่ามันเป็นกวางตุ้ง มันก็เป็นตระกูลผักกาดนั่นแหละ หอมอร่อยมากนะคะ ใช้ใบมันทำกับข้าวไปแล้ว คราวนี้ก็เหลือก้านมันนะ วันนี้ก็จะมาทำอีกเมนูหนึ่งนะคะ กุ๊กไก่ก็เลยสงสัยนะว่า เอ๊ะ มันจะเทียบเท่าอะไรกับผักไทย อยากอธิบายให้ทุกคนรู้ถึงกลิ่นและรสชาติเนาะ ก็ไปเจอข้อมูลนะคะ ว่าบ้านเราเนี่ยเขาเรียกผักกาดหิน แล้วก็ผักกาดขิว ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งมันเป็นผักที่ปลูกได้เฉพาะที่มีอากาศหนาว อย่างเขาเรียกอะไรผักกาดดอยเขาปลูกกันบนดอยอะไรแบบเนี้ย คือชนิดเดียวกันเลยที่แบบ ก้านมันจะใหญ่มากกอมจะใหญ่มากก้านหนึ่งคือแบบยาวเป็นแบบ2 ศอกอะไรแบบนี้เนาะ นี่แหละตัวนี้แหละตัวเดียวกันเลย น้ำกำลังเดือดเลย นี่หม้อซุปนะคะทำซุปไก่ไว้ ไว้จะต้มมาม่า ต้มเส้นแค่พอสุกนะคะ แล้วก็ ล้างน้ำด้วย ให้น้ำเต็มเลย กระเทียมนะคะ หยิบไอ้หม้อดำๆให้แม่หน่อย ขอบคุณครับ เว้ย กระเทียมส่วนหนึ่งนะ เอาผิดลูกหยิบผิดแม่บอกผิดไปหยิบกระทะแดงๆให้แม่หน่อย <laughs> บอกผิด กระทะแดงๆไม่เอาฝานะลูก
Melani chi era?
เอาฝาออก
Quella dell'orticaria?
อะไรอ่ะ
Lucilla Melani.
Sì, quella dottoressa. พี่มีกำลังจัดเอกสารเกี่ยวกับการไปหาหมอเพราะตอนนี้ยุ่งเหยิงมาก นางเป็นผู้ชายและนางอยากจะเก็บเองหมด วุ่นวายไปหมด กูไก่ก็เลยต้องรื้อนะแม่เป็นคนสั่งมาแม่บอกว่า เธออย่าไปไว้ใจเธอทำเองให้หมดวุ่นวายมาก พี่มิกอะเป็นคนที่ชอบดูแลครอบครัวมาก เป็นผู้ชายที่แบบโหเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ perfect มากจริงไหมลูก จะทำให้ทุกอย่าง อยากทำให้ทุกอย่าง
ทุกอย่างจริงๆ
ทุกอย่างจริงๆจริงๆจนแบบว่าเหมือนเขาเริ่มอายุเยอะแล้วป๊าเขาเริ่มจะจำนู่นจำนี่ไม่ค่อยได้เนาะ
จนจะเป็นง่อยเนี่ย
เริ่มจะล้ามั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย พยายามบอกว่าฉันจะช่วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันจะทำเองอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้เริ่มแก่แล้วไง เหนื่อยไหมจ๊ะที่รัก
ไม่
ตอนนี้บ้านเราก็รกไปเลยตรงนี้ จัดเก็บใหม่ นี่เป็นส่วนน้อยนะ มีข้างใต้ตรงนู้นอีกนะ ข้าวต้มเครื่องสูตรนี้ไม่มีรากผักชีนะคะ เพราะว่า มีชาวต่างชาติดูอยู่จำนวนหนึ่ง ที่ต่างประเทศเนี่ยมันหารากผักชียากมาก และข้าวต้มเครื่องสูตรนี้กุ๊กไก่ก็จะไม่ใส่ ผักชีด้วยนะ จะใส่ขึ้นช่ายแทนนะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ กระเทียมพริกไทยหอมแล้ว คราวนี้ก็ ใส่ไก่สับลงไป อันนี้เป็นสะโพกไก่สับนะคะ มันจะมีความนุ่มกุ๊กไก่ไม่ชอบกินอกไก่ มากๆ ไม่ชอบเลย มันกระด้างมันแห้งติดคอ อกไก่ที่กินได้เหรอต้องทำเองนะ คือแล่บางๆ แล้วก็หมักเกลือ แล้วไปย่างไฟแรงๆนะคะ พลิกไปพลิกมาแบบแป๊บเดียวอ่ะ อันนั้นอ่ะจะนุ่มอร่อย ถ้าคนอื่นทำยังไม่เคยเจอคนที่ทำอกไก่อร่อยเลย มันด้านอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะทำแห้งด้านติดคอ พอไก่สุกนะคะ คราวนี้ก็ใส่เห็ดหอมลงไป เห็ดหอมของเรามีเยอะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวครึ่งหนึ่งนี่เอาไว้ผัดก๋วยเตี๋ยวนะ ไม่ต้องแช่น้ำนะคะ มันจะอร่อยมากเลย มันจะ เหมือนกับเห็ดหอมอ่ะกรุบๆอ่ะ เวลามันสุกแล้ว ถ้าแช่น้ำเนี่ยมันจะนิ่มและเละเกินไป ผัดแบบนี้เลย เพราะยังไงเราใส่น้ำซุปก็ต้องต้มอยู่ดีเนาะ มันคือมันจะสุกพอดีเลย ปรุงหน่อยปรุงหน่อย ซีอิ๊วขาว แล้วก็เกลือ น้ำซุปไก่ที่ทำไว้นะคะ ปิดฝา รอเดือดนะ เดือดแล้วนะคะ เร็วมาก ใส่ข้าวที่เราหุงเอาไว้ลงไป 3 ทัพพีก็น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันอืดขึ้นมา มันก็จะเยอะขึ้นอีกนะคะ ปิดแก๊ส แล้วก็ปิดฝาเอาไว้ ง่ายมากนะคะ เมนูข้าวต้มเครื่องของเรา เหมือนเดิม น้ำมันมะกอก สักนิดหนึ่ง กระเทียมเหลืองหอมแล้ว คราวนี้ก็ไก่สับเจ้าเก่านะคะ สะโพกไก่ ไก่เริ่มสุกนะคะ คราวนี้ก็ไข่ แล้วก็เห็ดผึ้งอบแห้ง เกลือ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เห็ดผึ้งหวานอบแห้งเนี่ยนะ มันไม่เหนียวเหมือนเห็ดหอมนะคะ โดนความชื้นหน่อยมันก็จะเหมือนเห็ดหอมแช่น้ำเลยอะ่ะ มันจะกรุบๆนิดๆนะ ซีอิ๊วสมัยนี้มันไม่ค่อยดำเนาะ ผักนะคะ โอ้แค่ผักอย่างเดียวเต็มกระทะแล้วอะ แล้วก็เส้น ไปแล้วทุกคน ซีอิ๊วขาว โบะลงไป แล้วก็ซีอิ๊วดำนี่ราดลงไป บ้าบอบ้าบอ ค่ะบ้านเรามันไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วอะ ไม่ใช้ได้อยู่คนได้อยู่ เฮ้ย เก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย ผัดไม่หกเลยอ่ะทุกคน ถ้าผัดเยอะแยะทำไมเนี่ย ใครจะมาบ้านเราเหรอเนี่ยวันเนี้ย <laughs> โอ้ยไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เป็นคนที่ทำกับข้าวมือเติบมากอ่ะ มันตะกละด้วยไง ความตะกละมันนำพา เรียบร้อยนะคะ นี่ ขึ้นช่ายนะคะ เตรียมไว้สำหรับโรยหน้าข้าวต้ม นี่ก็จากกระถางที่บ้านนะ กุ๊กไก่ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็มาช่วยพี่มิกจัดเก็บเอกสารนะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปกินข้าวกัน พี่มิกจะกินแค่ข้าวต้มนะคะ มา นี่ข้าวอืดพอดีเลย เรียบร้อย พี่มิกเขาก็จะปรุงข้าวต้มเขา เขาจะใส่พริกป่นแล้วก็น้ำส้มสายชู นี่ก็ผลิตภัณฑ์จากสวนของเราเหมือนกัน น้ำส้มสายชูที่ทำจากไวน์แดงนะทุกคน มันจะหอมไวน์มากเลย
Aceto di vino rosso fatto dal mio babbo.
พ่อเป็นคนทำนะเนี่ย อันดับแรกเดี๋ยวขอแบ่งให้พ่อกับแม่ก่อนนะคะ แม่กับพ่อเนี่ยชอบมากเลยนะ พวกประเภทก๋วยเตี๋ยวนะ
อร่อยอะ
อร่อยไหม ก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองชอบไง กุ๊กไก่เป็นคนนิสัยเสียนะ ทำกับข้าวชอบไม่ชิม และโชคดีทุกครั้งที่มันอร่อย โชคดีมากเลย เหมือนเวลาเราทำกับข้าวเราเพลินอะ มานึกได้ตอนปิดแก๊สปรุงเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ยังไม่ได้ชิมลืมชิม ชิมหน่อยดิ เฮ้ย อร่อยเฉย เรารู้รสมือเราไง เราทำกับข้าวมานานเนาะ ต้องขอบคุณแม่แหละ แม่เลยบังคับให้เข้าครัวตั้งแต่ 7-8 ขวบอะทุกคน ตอนเป็นเด็กอะทรมานมากเลย คิดว่าแบบเราอยากไปเล่น เราอยากนอน ปลุกเราแต่เช้าทำไมเนี่ยมาทำกับข้าว บอกว่าเดี๋ยวพระจะมาบิณฑบาต ตื่นมาหุงข้าว มาทำกับข้าว คลุกสักหน่อยดิ ข้างล่างมันเหมือนแบบว่าฉ่ำกว่า ข้างล่างโดนน้ำฉ่ำๆบ้าง พอตอนเย็นกลับมาจากโรงเรียน อยากไปวิ่งเล่นบ้าง ก็ต้องเตรียมทำครัวอะไรให้เสร็จถึงจะไปเล่นได้ ตอนนั้นนึกแบบ ทำไมแม่เนี่ย ไม่เข้าใจเด็กเลย ตอนนี้ต้องขอบคุณแม่นะ
Pizza.
อร่อยไหม
อร่อย
ในแบบ ในแบบ เอาก๋วยเตี๋ยวไหม White noodle
No.
พี่มิกไม่ชอบ พี่มิกไม่ชอบพวกก๋วยเตี๋ยวผัดสักเท่าไหร่ นี่ของกุ๊กไก่นะคะ ข้าวต้มหน่อยนึง แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวมากหน่อย อร่อยอ่ะ ชอบมากเลย
Di solito il surprise si fa
เออ Di solito lo mettevo. พี่มิกถามหาปลาหมึกแห้ง ทำไมวันนี้ไม่ใส่ปลาหมึกแห้ง ลืม เมียลืม Ho dimenticato.
Però ci sta bene anche porcini.
เออ พี่มิกบอกเห็ดแห้งก็โอเค อร่อยมาก ข้าวต้มใส่เห็ดแห้ง หน้าหนาวแบบนี้นะ ข้าวต้มร้อนๆ ใส่พริกไทยเพียบเลย เผ็ดแสบปากเลย ของกุ๊กไก่ไม่ปรุงเลยนะ ไม่ใส่พริก เป็นคนไม่ชอบปรุงข้าวต้ม ข้าวต้มนะ ถ้าเจอแบบไม่อร่อย กุ๊กไก่ถึงจะปรุงนะ ถ้าเจออร่อยนี่คือไม่ปรุงเลย
สวัสดีค่ะทุกคน
มาแล้วนะคะ คุณน้ำหวาน
ข้าวต้มเพื่อนที่ใส่เห็ดปะ
ใช่ ผัดไอ้นู่นก็ใส่เห็ดเหมือนกัน เห็ดเราเยอะใส่ไปเลย เต็มที่ เป็นไงบ้าง
โอเค อร่อย กินพร้อมเห็ดเลยนะ
ไม่มีรากผักชีนะวันเนี้ย
มี
ไม่มี ปกติแม่จะใส่ วันนี้ไม่ได้ใส่
อร่อย
อร่อยเหมือนกันเนาะ
อร่อย
ถ้าให้เลือกจะเลือกกินเมนูไหนวันนี้นะ ตอนเนี้ย
ข้าวต้ม
โห
เพราะว่ามันหนาว
เออ กินแล้วมันชื่นใจใช่ไหม
มันอบอุ่นดี
เออ
กินง่าย
แต่ผัดก๋วยเตี๋ยวจะกินไหมเนี่ย กิน <laughs> ดูหน้าเนี่ยบานหมดแล้ว ปิดคลิปให้แม่หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวนางจะถือขึ้นไปกินบนอพาร์ตเมนต์ นางมีอพาร์ตเมนต์ส่วนตัว
เออกินอะไรยังไม่กิน
เช่ามานานแล้วไม่เคยจ่ายค่าเช่าเลย น้ำไฟก็ฟรี <laughs> โอเคไปปิดคลิปหน่อยครับ
สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย